อ่ามาเริ่มกับน้องคนแรกกันดีกว่าอ่ะมาเริ่มกับน้องคนนี้ก่อนดีกว่า น้องคนนี้ สาวน้อยสาวน้อย คนแรกน้องสีส้มกันก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ เริ่มสายตาสั้นเริ่มมองไม่เห็นแล้ว ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อ่าน้องคนนี้สีส้มนะครับน่ารักมากตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยอ่าคนแรกเป็นน้องสีส้มนะครับ หนาวกันไหม <laughs> เด็กๆเริ่มหนาวแล้วนะครับช่วงนี้เริ่มหนาวเริ่มหนาวเริ่มหนาวอ่ะ น้องคนนี้น้องผู้หญิงนะครับให้ดูใกล้ๆหน่อย สีส้มน้องเป็นสีส้มนะครับ อ่ะสำหรับ เอฟ หนึ่ง นะครับแคปภาพกันได้เลยนะครับอ่ะแคปภาพกันได้เลยสำหรับ เอฟ หนึ่ง นะ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แคปภาพกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้มีใครหยุดบ้างเอ่ย วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดของของหลายๆท่านเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านเหมือนกันอ่า เอฟ หนึ่ง นะครับน้องผู้หญิงนะครับสีส้มนะครับส้มอ่อนๆนะ เรามาให้ชมกันก่อนคนแรกกันเลยนะครับ น้อง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง โอ้ยอ่ะไม่ให้การเสียเวลาไปต่อกันเลยดีกว่าเรามาดูสีแปลกๆกันบ้างเนาะมาดูสีแปลกๆกันบ้างอ่ะเอามา เอฟ สอง กันก่อน เอฟ สอง กันต่อเลย น้องคนที่สองสาวสวยสาวสวย มาดูสีแปลกกันบ้างนะครับโอ้โห มาดูสีแปลกกันบ้างดีกว่ามาดูสีแปลกกันบ้างดีกว่า อ่า เอฟ สอง พอเห็นเนาะอ่าน้องคนนี้นี่มีพี่น้องด้วยนะเป็นน้องผู้หญิงนะครับ เป็นน้องสีบลูเมอร์นะครับ สีบลูเมอร์ผู้หญิงนะครับสำหรับใครที่ชอบสีแปลกนะครับ ใครที่อยากมีน้องสีแปลกๆแบบ exotic นะครับสีแบบสีแปลกสี exotic แบบนี้นะครับ ก็คนนี้ได้เลยเห็นไหมครับนี่สำหรับทางช่องทาง YouTube นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสามารถแคปภาพแล้วก็ไปที่ Line at sign heropom ได้เลยนะครับแคปภาพแล้วก็ไปที่ Line at sign heropom นะครับผมเดี๋ยวเราจะปัก Line ไว้ให้นะครับแคปภาพที่ดูแล้วก็ไปที่ Line at sign heropom อย่างน้องสีบลูเมอร์เนี่ยคือเขาก็จะไม่เปลี่ยนสีนะครับเขาจะเป็นสีนี้นะครับสีก็จะเป็นแบบนี้เลยตอนโต เป็นเทาๆมีแซมมีแซมสีดำแบบนี้ นะครับสีก็จะไม่เปลี่ยนนะครับแบบนี้เลยเห็นไหม อ่า ตาคนนี้ตาหม่นๆหน่อยยังไม่เป็นสีฟ้าเท่าไหร่ นะครับตาหม่นๆหน่อย wow so cute thank you ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ You can share this uh, video live to your uh, feed Facebook for your friend can see all my dogs อ๋อเหรออ่าคนนี้นะครับ สี blue merle นะครับ ผมเป็นน้องผู้หญิงนะครับ This one is female อ่าคนนี้ สีขาวมีน้องผู้ชายครับผม แล้วก็น้องผู้หญิงมีสีปาร์ตี้นะ วันนี้มีสีปาร์ตี้มาให้ชมด้วยนะครับ พร้อมแล้วอ่ะเหรออ่ะคนที่สองนะครับ แคปภาพไปได้เลย แคปได้ทุกขณะนะครับ เพราะว่าเรามีแท็บเล็ตมาเป็นตัวช่วยแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เรามีแท็บเล็ตมาด้วยแล้วนะครับอ่ะอ่ะชมกันใกล้ๆหน่อย จะได้เห็นสีเห็นหน้านะครับ ชมกันใกล้ๆแบบนี้หน่อย จะได้เห็นสีเห็นหน้านะครับ โอเคไปต่อกันเลยนะสำหรับน้องคนที่สามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าสาวน้อยคนที่สามมาแล้วมาแล้ว คนนี้คนสวย คนนี้คนสวยเอออ่าคนนี้คนที่สองพี่น้องกันกับคนเมื่อสักครู่นะครับ เขาเป็นพี่น้องกันนะ คนนี้ เอฟ สาม นะครับผม <laughs> หมาด่างครับสีนี้เรียกว่าสี blue merle นะครับ เป็นสี blue merle นะครับอ่า blue merle อ่าคนนี้ คนนี้เห็นไหมครับฟ้าลินโด Hi อ่าเห็นไหมครับนี่เป็นสีเทาๆ มีแต้มดำแบบนี้คือโตมาไม่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วน้องคนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะ เป็นลูกสาวนะครับ เห็นไหมอ่ะ เอฟ สาม ใครจะแคปภาพ เอฟ สาม แคปภาพได้เลย น่ารักขอบคุณครับคุณฐานิดาครับผมอ่าเห็นไหมครับ จิกกอกกิ๊กกอกจิกกอกกิ๊กกอกอ่ะ เอฟ สาม เอฟ สาม ของเรา Hi yes Hi from Thailand <laughs> อ่าคนนี้นะครับเห็นไหม สีแปลก <laughs> ใช่ครับ เป็นน้องสีแปลกนะครับ เป็นสี blue merle นะครับ ซึ่งโตมาเนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนลายหินอ่อนแบบนี้เลยนะครับจะไม่เปลี่ยนสี ใช่ไหมคะ หนูจะไม่เปลี่ยนสีค่ะ หนูจะไม่เปลี่ยนสีค่ะ สีหนูจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สีหนูจะเป็นอย่างนี้ไม่เปลี่ยนอ่ะให้ดูใกล้ๆกันหน่อยครับ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่กดแชร์ สามารถกดแชร์ Hi Hi from Brazil yes อ่าคนนี้เห็นไหมครับ เป็นน้องผู้หญิงนะครับ เอฟ สาม ถ้าใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ ก็มาที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกได้เลยนะครับ ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกได้เลยอ่าหน้าสั้นสวยดีนะครับคนนี้ สั้นสวยดีเลยแหละอ่าเป็นน้องผู้หญิงด้วยนะครับ ส่วนสีนี้นะครับไม่สามารถผสมกับสี merle สี blue merle ได้แล้วนะครับ ผมให้ให้ผสมกับสี black tan อะไรเงี้ยได้นะครับ สีอื่นนะครับ อย่าไปใช้สีเดียวกันผสมกันไม่ได้แล้วนะ อันตรายนะครับ สำหรับลูกที่จะเกิดมาเนาะ อ่าเห็นไหมครับ เพราะเป็นยีนเป็น genetic แบบขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมในการ breed นะ อ่าเหลออ่าเหลออ่าโอเค ไปต่อกันดีกว่านะครับสำหรับน้องคนต่อไป ผู้หญิงก่อนผู้หญิงก่อน เอฟ สี่ สะท้อนไหมไม่สะท้อน อ่าสาวน้อยสำหรับสาวน้อยสี party color นะครับ สีปาร์ตี้ขาวส้มนะครับ สีปาร์ตี้ขาวส้มแบบนี้นะครับ สาวน้อยมาแล้ว สาวน้อยสีปาร์ตี้นะครับ เป็นปาร์ตี้ขาวส้มนะ ปาร์ตี้ขาวส้มตากลมมาก ตากลมโต ตากลมโต สวัสดีค่ะ เจอเพื่อนเจอเพื่อนลายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลายตรงข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นสีส้มมีสีขาวแบบนี้นะครับ สีส้ม สีขาวตัวผู้มีครับ ทักไปที่ Line at sign heropom ได้เลยนะครับ สีขาวตัวผู้เคยให้ชมกันแล้ว เดี๋ยวให้ชมรูปภาพนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมปักไอ้นี่ให้ก่อน Line at sign heropom ในเพจให้ก่อนนะครับ สอบถามค่าตัวน้องๆได้ที่ Line at sign heropom นะครับ รบกวนแคปภาพไปได้เลยนะครับ Line at heropom อ่าผมปักหมุดให้ก่อนนะ คุณสุนิสาครับผมอ่าแคปทักไปได้เลยนะครับ อ่า ปักหมุดให้แล้วนะครับ แคปภาพนะครับ ไปที่ Line at heropom ได้เลยนะครับ แคปภาพไปที่ Line at sign heropom ได้เลยนะครับ อ่าสอบถามค่าตัวน้องไปที่ Line at sign heropom ได้เลยนะครับ เราไม่สามารถแจ้งค่าตัวเด็กๆ ผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ เพราะผิดกฎของ Facebook นะครับ อ่า นี่นี่ วันนี้มาให้ชมแต่เช้าเพราะเดี๋ยวสายๆจะไม่ว่าง ต้องรีบมาให้ชมอ่าคนนี้สาวน้อยนะครับ สุดสวยเห็นไหมครับ นี่สุดสวยตากลมโตจมูกสีดำนะครับ ตากลมแล้วก็จมูกสีดำเลยนะครับ คนนี้ ลายส่วนลายข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เลอะเทอะนะครับอ่าเป็นพื้นขาวแล้วก็มีแซมสีส้มตามตัวแบบนี้เขาเรียกว่าสี party color นะครับ หรือสีแฟนซีก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้เป็นเป็นแฟนซีขาวส้มนิดนึงอ่า แฟนซีขาวส้มนิดนึง เจ้าปีเรียกหน่อยค่ะเรียกหน่อยค่ะ เรียกหน่อยค่ะเรียกหน่อยค่ะโอเค มาดูน้องผู้ชายกันบ้างดีกว่า มาดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะครับ ต่อมามาดูหนุ่มหล่อกันบ้าง คนนี้สีปาร์ตี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนข้อมูลสักครู่นะครับ ขอเปลี่ยนข้อมูลสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อมาเป็นหมวดผู้ชายแล้วนะ เป็นเด็ก M แล้วครับ ทีนี้ M เมื่อกี้สี่แล้ว M ห้า เอ็ม ห้า อ่า หมายเลขห้าของเรานะครับ น้องผู้ชายแล้วนะ เป็นน้องผู้ชายแล้วนะทีนี้ น้องผู้ชายแล้วนะครับ มา เอ็ม ห้า นะครับผม เอ็ม ห้า นี่หน้ากากชัดมาก หน้ากากชัดแจ๋วเลย คนนี้เป็นน้องผู้ชายแล้วนะอ่าคนน้องน้องผู้ชายแล้วนะครับ สวัสดีทั้ง เจ็ดสิบ ท่านนะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพราะว่าการแชร์ของคุณเนี่ย ก็จะมี เป็นอะไรนะ เป็นรางวัลนะครับ แจกเงินสดสิ้นปีด้วยนะครับ การแชร์ของคุณนะครับ ก็จะมีของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆให้นะครับ ลาวส่งได้ครับ อยู่ฝั่งไหนครับ ฝั่งหนองคาย ส่งได้นะครับผม ลาวส่งได้อยู่ฝั่งหนองคายไหมเอ่ย อยากได้สัก สิบตัว <laughs> ขอบคุณครับคุณสุกัญญาครับผมฝากกดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะครับสำหรับความน่ารักของลูกๆนะครับ คนนี้หมายเลขห้าแล้วนะครับ ลาวส่งได้นะครับ เราส่งไปลาวเยอะพอสมควรนะครับ ลาวส่งได้แล้วก็มีคอนแทคการส่งอ่า สีปาร์ตี้หล่อมากนะครับ คนนี้ marking ข้างหลังคนนี้จะเป็นหน้ากากตัวนี้สีส้มแล้วมีแซมเทานะครับ มีแซมเทาแซมดำ อ่าส่วนข้างหลังนี้นะครับผมนี่ mark ข้างหลังของน้อง ก็จะตรงนี้จะเป็นเทาๆหน่อยนะครับผมเทาๆนิดนึง โตมาเป็นเทาๆดำๆแบบนี้นะครับ ส่วนที่หัวเนี่ย อ่า ส่วนที่หัวเนี่ยก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ส่งฝั่งหนองคายได้นะครับผม ทางด่านหนองคายแล้วก็จะมีคนเอาข้ามไปให้นะ สามารถส่งไปได้แล้วก็นัดเจอกันนะครับ อ่าคนนี้น้องผู้ชายแคปภาพไปได้เลยนะครับ แคปภาพไปได้เลยนะ แคปภาพตึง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 ไว้ได้เลย แคปภาพไปได้เลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าน้องผู้ชายแล้วนะครับ ส่งในกลุ่มไลน์เพื่อนๆแล้วค่ะ ขอบคุณครับผมขอบพระคุณมากเลยครับผม อ่าแบบนี้นะครับ น้องผู้ชายอ่ะคนต่อไปหมายเลขหกหมายเลขหก สวัสดีครับ คุณกันนิมานะครับ สวัสดีคุณวงจันทร์นะครับ คุณเลมอนค่าส่งประมาณ สี่พัน ประมาณเนี้ยครับ ประมาณ สี่ห้าพัน ประมาณไม่ไม่รวมเพราะว่ามันต้อง ต้องต่อไปจากอุดรไปอีกนะครับ ประมาณ สี่ห้าพัน ค่าส่ง รวมแล้วนะครับ สี่ สี่ห้าพันอ่ะ อ่าคนนี้หมายเลขหกของเรานะครับ น้องผู้ชายเป็นสีปาร์ตี้นะครับอ่ามีหกเนาะ วันนี้โชว์หกแสบนะครับ ให้ชมกัน อ่าน้องเป็นสีปาร์ตี้นะครับ คนนี้ อ่าไลน์เดี๋ยวสักครู่นะครับ ทักรอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบนะครับ สักครู่นะ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยกันในไลน์นะครับ ตอนนี้ชมให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคนตอบในไลน์นะครับ เพราะว่ารอรหัสจากตรงนี้ให้ครบอยู่เนาะ รอรหัสจากตรงนี้ให้ครบอยู่อ่ะน้องคนนี้เป็นสีปาร์ตี้นะครับนี่อ่ะสีปาร์ตี้ น่ารักน่ารัก สีปาร์ตี้ขาวส้มนะครับพี่กุลอย่าเพิ่งเอาไป อ่ะสีปาร์ตี้ขาวส้มคนสุดท้ายแล้วหมายเลขหกนะครับ คนฮะอ่ะเดี๋ยวเอาอุ้มมือมาอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะอุ้มถ่ายรูป อ่ะแล้วก็มีเดี๋ยวมีหมายเลขเจ็ดมีหมายเลขเจ็ดวันนี้โชว์เจ็ดแสบเจ็ดหนุ่มน้อยนะครับเอ้ยเจ็ดหนุ่มเจ็ดสาว แค่กี้อ่าทางช่องทาง YouTube นะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับแชร์ไปทาง Facebook อะไรได้เลยนะครับผมอ่า แชร์ได้เลยแล้วก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับทาง Line แอส ไอ heropom ก็ได้หรือโทรมาก็ได้เพื่อเข้ามาชมตัวจริงของลูกๆของเรานะครับที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะเราจะไม่ได้รับ walk in นะครับ <laughs> ไม่ได้รับ walk in นะครับให้นัดก่อนนะ ขออนุญาตเป็นการนัดก่อนนะครับเพราะเราต้องเตรียมสถานที่นะครับไว้ต้อนรับลูกค้านะครับ ตามตารางนัดของแต่ละท่านนะครับอ่า คนนี้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย เจ๊ปีสีปาร์ตี้สีปาร์ตี้สีปาร์ตี้ ครับผมขอบคุณครับคุณดานะครับผม อ่าแคปภาพไปได้เลยแล้วก็ไปที่ Line แอส ไอ heropom นะครับแคปภาพไปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะได้มาชมคนสุดท้ายกันแล้วอ่ะ มามาชมน้องคนสุดท้ายทีเด็ดนะครับสุดหล่อ ตาสีฟ้านะครับ น้องผู้ชายมาแล้ว เป็นเป็น white and blue mer นะครับ เขาเรียกว่าปาร์ตี้อ่ะ อย่างเงี้ยจะเรียกว่าเป็นสีปาร์ตี้เอ่อ blue mer นะครับเป็นปาร์ตี้นะครับเห็นไหมมีขาวที่คอที่เท้าแล้วก็น้องเป็นตาสีฟ้าด้วยนะครับอาซูมดูใกล้ๆเลยจะได้เห็นตาสีฟ้าทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็นปาร์ตี้เมอร์ blue merle นะครับ เขาเรียกว่าสีปาร์ตี้ blue merle นะครับเป็นสีปาร์ตี้ปาร์ตี้ blue mer นะครับ ตาเป็นสีฟ้านะครับข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวเป็นหยินหยางมากๆลายลักษณะไม่เหมือนใครนะครับข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวเป็นแบบหยินหยางไปเลยนะครับเป็นหลายสีในในคนเดียว เป็นหลายสีในคนเดียวหน้าสั้นมากเลย หน้าสั้นมากเลยคนนี้นะครับ ดูดีมีสไตล์ <laughs> ใช่ครับดูแปลกนะครับแปลกไม่เหมือนใครแปลกแบบแปลกสวยนะครับไม่ได้แปลกพิสดารแบบอย่างนั้นนะครับแปลกสวยนะครับ แปลกแต่สวยไม่ได้แปลกพิสดารนะแล้วจะให้ดูว่าตาน้องเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับ ตาเขาเป็นสีฟ้านี่เห็นไหม ตาจะไม่ได้เป็นสีดำๆเห็นไหมครับแอบเห็นไหมเป็นสีฟ้าเลยนะ เป็นสีฟ้าค่าส่งไม่แพงหรอกครับผมถ้ามาถ้ามารับที่ด่านเองก็จะจ่ายแค่ประมาณ สองพัน นะครับ มารับที่ด่านเองก็จะจ่ายแค่ประมาณ สองพัน แต่ถ้าให้เอาข้ามไปให้ด้วยก็จะประมาณนั้นครับประมาณ สี่พัน รวมแล้วนะครับรวมทั้งสองฝั่ง ไม่แพงครับผมส่งเครื่องแพงกว่านี้ ส่งเครื่องจะแพงกว่าอ่าเห็นไหมครับนี่ สองข้างเลยเป็นหน้ากาก สองข้างเลยเป็นหน้ากากหน้ากากฝั่งนี้เป็นสีดำเทานะครับฝั่งนี้เป็นสีขาวนะครับ หน้ากากฝั่งนี้เป็นสีขาวจะเรียกว่าเป็นสีปาร์ตี้เลยนะครับเป็นปาร์ตี้ blue mer เลยนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ เป็นปาร์ตี้ blue mer อ่า แคปภาพหรือยังเอ่ยหมายเลขเจ็ดนะครับแคปภาพหรือยังจะได้ทักไปที่ Line at sign heropom นะครับ ทำไม add Line ไม่ขึ้นต้องมี at sign นำหน้านะครับขึ้นครับมีลูกค้าทักไปอยู่นะครับ at heropom Line เนี่ยต้องมีคำว่า at ด้วยนะครับ ต้องมีคำว่า at นำหน้าด้วยนะครับมันเป็น Line Business นะครับผมอ่าเป็น Line Business ไม่ใช่ Line ทั่วไปไปเขียน heropom เลยไม่ได้นะครับ สองพัน รับที่ด่านใช่ครับรับรับที่ตรงด่านนะ ประมาณ สองพัน รับที่ตรงด่าน ครับผมแคปภาพแล้วก็สอบถามไปที่ Line at sign heropom นะครับ น้องๆจะเป็นหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับผมของเรานะครับหลักหมื่นไม่มีหลักพันอยู่แล้ว อ่ามา คนนี้โซนสุดท้ายแล้วครับผมลากันไปก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไปตอบไลน์กันสักทีเนาะอ่ะให้เห็นลายข้างหลังหน่อยลายจะค่อนข้างเป็นเบจแบบไม่มีดำเยอะนะครับเป็นสีเทาๆขาวๆแล้วสวยมากนะครับแล้วตาเป็นสีฟ้าเนี่ยคนนี้ exotic แบบหายากมากไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับแล้วก็สวยด้วย ไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วก็สวยด้วยนะครับนี่ถ้าใครเน้นเล่นสีแปลกนะครับคนนี้มาเลยคนนี้มาเลยเป็นปาร์ตี้เห็นไหมครับปาร์ตี้อ่าตรงนี้ขาวตรงนี้ขาวมาเลยนะครับ อ่าปาปาร์ตี้ blue mer ปาร์ตี้ blue mer เพศผู้นะครับ โอเคครับผมเราก็แคปภาพกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ จบไลฟ์กันเพียงเท่านี้จะได้ไปคุยต่อทางไลน์เนาะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับเราไม่ได้ปิด ตัวนี้อยู่ตัวไลฟ์อยู่แล้วส่วนทาง YouTube นะครับก็สามารถ เลื่อนดูได้ตลอดเวลานะครับแคปภาพมาแล้วก็ถามมาได้ที่ Line at sign heropom เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนกับเด็กๆแก๊งนี้นะครับทั้งเจ็ดแสบนะครับก็แคปภาพไปถามได้ที่ Line at sign heropom นะเดี๋ยวเราเจอกันใน Line นะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดแชร์ให้ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับขอบพระคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยก็ผมจะมาแบบไม่ค่อยตรงเวลาเนาะก็ขอบคุณจริงๆครับที่ยังเข้ามาชมกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าถ้าว่างปุ๊บผมก็จะเข้ามาเอ่อมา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 ไลฟ์ให้ดูเลยนะครับผมถ้าว่างปุ๊บมีเวลาจากลูกค้าเนี่ยก็จะรีบมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีเวลาชัดเจนนะครับถ้าว่างก็จะมาขอบพระคุณทุกท่านเลยก็กดเอ่ออะไรนะกด see first อ่ะไว้ได้เลยนะครับพอพอไลฟ์เขาก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Line at heropom นะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ